ครับพี่น้องครับ เช้าวันนี้เราจะมาสรุปเรื่องราวของแตรทั้ง7ด้วยกัน หลายวันที่ผ่านมาครับเราได้เรียนรู้ศึกษาพระวจนะพระเจ้า เกี่ยวกับพระวจนะพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์บทที่8นะครับข้อ6เป็นต้นไปจนถึงบทที่11นี่คือเรื่องราวของแตรทั้ง7เราจะมาสรุปด้วยกันครับวันนี้เราได้ข้อคิดอะไรบ้างกับแตรเหล่านั้น ทำให้เราหวาดกลัวหรือเปล่า ทำไมพระวจนะพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์บอกให้เราผู้อ่านนั้นจะพบความสุข ถ้าเราอ่านแล้วเราเกิดความกลัวแสดงว่าเรายังมีความเข้าใจในพระธรรมวิวรณ์ที่ผิดนะครับวันนี้ผมจึงอยากจะสรุปพระวจนะพระเจ้าใน ส่วนของแตรทั้ง7ให้พี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องของสงครามฝ่ายวิญญาณซึ่งก็จะมีความซับซ้อนเป็นเรื่องของสัญลักษณ์มากมายเลยทีเดียวนะครับเอาละครับในพระธรรมวิวรณ์ในตั้งแต่บทที่8นะครับ เป็นต้นมาเนี่ย เราเห็นว่าทูตสวรรค์องค์แรกเป่าแตรนะครับพี่น้องดูจากกราฟนี้นะฮะ พี่น้องดู ครับ แตรที่1นะครับ เกิดหายนะ เกิดขึ้นบนแผ่นดินโลก ลูกเห็บและลูกไฟใช่ไหมครับที่ทำลายล้างแผ่นดินโลกไป1/3ครับ จากนั้นครับทูตสวรรค์ก็เป่าแตรครั้งที่2แตรที่2นี่ครับเป็นหายนะที่เกิดขึ้นกับ สิ่งที่ทรงสร้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทะเลครับทะเลจะเสียหายทั้งหมด1/3กลายเป็นเลือดด้วย ครับ จากนั้นครับ แตรที่3ฮะ แตรที่3นี้ นำความหายนะ มาสู่แม่น้ำลำธารและแหล่งน้ำจืดเมื่อทูตสวรรค์เป่าแตร องค์ที่3เป่าแตร ดวงดาวดวงใหญ่ที่มีเปลวไฟลุกโชนไหมครับตกไปยังแม่น้ำ น้ำพุน้ำจืด แล้วเกิดอะไรขึ้นครับน้ำเหล่านั้นก็กลับกลายเป็นน้ำขม จากนั้นครับแตรที่4เกิดหายนะเกิดขึ้นบนท้องฟ้าครับ ดวงอาทิตย์ นะดับไป1/3ครับ เสียหายและไม่ส่องสว่างไป1/3ดวงจันทร์ก็เช่นเดียวกันถูกทำให้มืดไป ดวงดาวก็ถูกทำให้มืดแสง เพราะฉะนั้น เราเห็นว่า สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างบนดวงดาว ก็กำลังส่งผล กับบนโลก จากนั้นครับในบทที่8ข้อ13เนี่ย เราเห็นนกอินทรีที่เป่าร้องครับว่าวิบัติวิบัติวิบัติถึง3ครั้ง และวิบัติที่1ก็เกิดขึ้นใน ที่5ครับ แตรที่5เมื่อทูตสวรรค์เป่าแตรครั้งที่5เกิดความวิบัติรุนแรงมายัง มนุษยชาติครับเกิดอะไรครับ ฝูงตั๊กแตนใช่ไหมครับ นะซึ่งมีความรุนแรงผิดปกติและ ตัวตั๊กแตนนั้นก็มีรูปร่างหน้าตาเป็นไงฮะ ค่อนข้างน่ากลัวใช่ไหมครับ แล้วก็บรรดา <coughs> กองทัพม้า ครับก็มาทำลายมนุษย์ด้วย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับใน แตร อันที่5นะครับ แตรที่5แตรที่6นะครับ เมื่อกี้ผมพูดรวมไปเลยนะครับ แตรที่5และแตรที่6ก็คือแตรที่5เป็นตั๊กแตนใช่ไหมครับแตรที่6เป็นกองทัพม้า นะครับเป็นฝูงปีศาจในคราบทหารที่เข้ามาลุกลานหัวเป็นสิงโตพี่น้องจำได้ไหมครับ และสิ่งนี้ ก็เกิดขึ้นเมื่อเป่าแตรทั้ง6แตร และหลังจากนั้นครับ เกิดอะไรขึ้นฮะ เกิดอะไรขึ้นครับ ก็มี เรื่องขั้นครับ ของ การวัดพระวิหาร และ พยานทั้งสองครับ และวิบัติที่3ก็กำลังเกิดขึ้นวิบัติที่3นั้นเมื่อวานเราได้เรียนรู้แล้วว่าวิบัติที่3คือ การที่พระเจ้าพระองค์ทรงเสด็จกลับมาครับพิพากษา น้องที่รักครับ นิมิตแตรทั้ง7เต็มไปด้วยเรื่องที่น่าสยดสยอง ธรรมชาติถูกทำลาย บรรดาผู้คนมนุษยชาติถูกทุกความทุกข์ทรมาน มีสงครามทำให้เกิดคนตายเป็นจำนวนมาก และรวมถึงการข่มเหงคนของพระเจ้าด้วย แต่ท้ายที่สุด พระเจ้าพระองค์เสด็จมา พระองค์พิพากษา และพระองค์ทรงครอบครอง นิมิตต่างๆที่ยอห์นเห็นนั้นดูเหมือนไหมฮะน่ากลัวโหดร้าย พี่น้องครับสถานการณ์เกิดขึ้นในแผ่นดินโลกถ้าเป็นแบบนี้ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราจะกลัว หรือเราจะหวังใจในพระเจ้า ในฐานะที่เรามีพระเจ้าเนี่ย นะครับพี่น้อง เราต้องหวังใจในพระเจ้า ถึงแม้สถานการณ์เกิดขึ้น อะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าภัยพิบัติ การล้มตายของคนจำนวนมาก แต่ พระเจ้ามีแผนการของพระองค์เสมอพี่น้องจำได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นครับ เรา จะมาเรียนรู้เรื่องแตรทั้ง7ด้วยกัน อันแรกเลยครับ นะ ในภัยพิบัติกำลังบอกพี่น้องว่ามีความหวังในพระเจ้าเสมอครับ ขณะที่โลก จะเผชิญภัยพิบัติร้ายแรงต่างๆที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดขึ้น ท่านที่รักครับ ภัยพิบัติต่างๆแผ่นดินไหว น้ำท่วม นะครับอุกาบาตตก นะสึนามิโรคระบาดร้ายแรงการกันดารอาหารสงคราม ภัยร้ายแรงที่เกิดขึ้นมนุษย์ทำลายชีวิตมนุษย์มากมาย พระเจ้าทรงอนุญาตครับ พระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดขึ้น และสิ่งต่างๆเหล่านี้ พระเจ้าพระองค์ก็ทรงกล่าวไว้ในพระคัมภีร์แล้ว ว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น พระเจ้าบอกไว้ ไม่ใช่จู่ๆพระองค์ไม่เตือนเลยแล้วเกิดสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น ไม่มีครับ พระเจ้าเตือนไว้แล้วทุกอย่าง คำพยากรณ์ในพระธรรมวิวรณ์ ภัยพิบัติต่างๆ ที่เกิดขึ้น พี่น้องครับ สอนเราเรื่องอะไรครับ สอนเราเรื่องให้เรามีความหวัง ให้เราเข้าใจประเด็นประการที่ น้ำพระทัยพระเจ้า อนุญาตให้มีภัยพิบัติเกิดขึ้น ท่านที่รักครับ ถามว่ามีภัยพิบัติมีความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้นเพื่ออะไร เกิดขึ้นเพื่ออะไรครับ พระเจ้าไม่ใช่ให้มีภัยพิบัติแล้ว พระเจ้าแบบแหมสาแก่ใจสนุกซาดิสไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ พระเจ้าปรารถนาให้มนุษย์ที่เจอภัยพิบัติต่างๆแล้วรู้ว่า ชีวิตของเขานั้นกำลังถูกสั่นคลอน และความตายก็อยู่เบื้องหน้า พระเจ้าปรารถนาให้มนุษย์ทั้งหลายนั้นกลับใจครับ กลับใจ และคนที่เชื่อพระเจ้า และสิ่งเหล่านั้น สั่นคลอนจิตใจหรือเปล่าเปล่าเลยครับคนที่เชื่อพระเจ้าและรู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆจะต้องเกิดขึ้นเขาจะต้องมองไปที่พระเจ้าเท่านั้นครับ มองไปที่พระเจ้าเท่านั้น ถ้ามองไปที่ภัยพิบัติมองไปที่ความตายมองไปที่สงคราม จิตใจจะหดหู่ห่อเหี่ยวท้อแท้และสิ้นหวัง แต่เมื่อมองไปที่พระเจ้ากำลังรู้ว่า วันเวลาที่พระองค์ทรงกำหนดไว้กำลังจะมาถึงใกล้แล้วครับ ท่านที่รักครับ ในวาระสุดท้าย พระเจ้าอนุญาตให้เกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ความทุกข์ยากลำบากต่างๆมากมายภัยพิบัติ เพื่อพวกเราทุกคนที่เชื่อในพระเจ้า จะหวังใจไปที่พระองค์ครับท่านที่รักครับ ดังนั้นครับภัยพิบัติต่างๆ ที่เกิดขึ้น เราต้องยอมรับนะครับว่าส่วนหนึ่งมาจากมนุษย์ด้วยครับ ส่วนหนึ่งมาจากมนุษย์ทำลายธรรมชาติทั้งทางตรงและทางอ้อมครับ มนุษย์ใช้ทรัพยากร ธรรมชาติอย่างไม่รู้คุณค่า ใช้สุรุ่ยสุร่าย ใช้อย่างไม่มีสมดุล ทำให้ธรรมชาติเสียหายไป มากมายครับพี่น้องครับทรัพยากรป่าไม้ถูกทำลายทรัพยากรทะเลถูกทำลายพี่น้องครับการประมงต่างๆโอ้โหกอบโกยทรัพยากรทางทะเลเอามาใช้บนบกอย่างไม่บรรยะบรรยัง ความสมดุลของธรรมชาติก็ หายไปเรื่อยๆพี่น้องสังเกตไหมครับในทาง ตอนขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้น้ำแข็งละลายไปเรื่อยๆครับ ละลายไปเรื่อยๆเลยทีนี้มนุษย์จะต้องกลับมาช่วยกันร่วมกันแก้ปัญหาของธรรมชาติที่เกิดขึ้น ต้องช่วยกัน รักษาในสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างถูกไหมครับนี่คือพระประสงค์พระเจ้า แต่เมื่อมนุษย์ไม่กลับใจยังทำลายทรัพยากรธรรมชาติไปเรื่อยๆและ พี่น้องครับ ไม่มีทีท่าว่าจะลดลง แทนที่จะ หันมาดูแลทรัพยากรธรรมชาติแต่มนุษย์ทำอะไรครับ หาทางไปอยู่ดาวดวงอื่นครับ พี่น้อง จะไม่ให้พระเจ้าทรงมีพระพิโรธได้อย่างไร เหมือนวันนี้เราปลูกบ้านของเราให้ลูกอยู่ ให้ลูกดูแล แต่ลูกงัดฝาบ้านไปขาย งัดหน้าต่างไปขายงัดประตูไปขาย นะครับสวนหน้าบ้านก็ ทำลายเอาขยะมาเททิ้ง นะ เมื่อพ่อมาเตือนแม่มาเตือนบอกให้ดูแลบ้าน กับบอกว่าไม่อยู่แล้วบ้านนี้ ไปดีกว่าไปอยู่บ้านอื่นดีกว่า แบบนี้ครับพี่น้องครับ เราจะเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้าเลยทำไมพระเจ้าจึงอนุญาตให้เกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นในวาระสุดท้ายเพื่อให้มนุษย์นั้นได้กลับใจนะครับพี่น้องครับ ภัยพิบัตินั้นเรียกร้องให้พวกเราทุกคนในฐานะมนุษย์นั้นกลับใจจากความบาป ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นโรคระบาดที่เกิดขึ้น มันขยายตัวเป็นวงกว้างครับ ส่งผลทางด้านเศรษฐกิจ ความเป็นอยู่ ทรัพยากรด้านอาหารลดลง ดังนั้น สิ่งต่างๆที่ในพระธรรมวิวรณ์สอนเราแตรทั้งเจ็ดที่เป่าออกมา ภัยพิบัติเกิดขึ้นวิบัติเกิดขึ้นสอนให้เรารู้ว่า พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองเหนือทุกสิ่งพระเจ้าเป็นผู้ควบคุมทุกอย่าง ชะตาโลกนี้พระเจ้า ควบคุมไว้ ความเลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลก พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นพระองค์ทรงมีพระประสงค์ให้มนุษย์นั้นกลับใจจากความบาปหันมาถวายพระเกียรติแด่พระผู้สร้าง ไม่เช่นนั้น พระเจ้าจะทวีคูณภัยพิบัติให้มากขึ้นมากขึ้นครับ นั้นพวกเราครับต้องขอพระเมตตาพระเจ้า ที่เราทุกคนต้องสำรวจชีวิตตัวเองครับ กลับใจใหม่ กลับใจจากความบาป และไม่เพียงเท่านั้น เราต้องพาพี่น้องของเรา คนที่เรารักคนที่เรารู้จัก มารู้จักพระคุณความรักของพระเจ้าเข้ามาอยู่ในอาณาจักรของพระองค์ มาพึ่งพาในพระคุณพระเจ้าเมื่อวันนั้นมาถึงครับพี่น้อง เราจะ มองไปที่พระเจ้าและมีความหวังในพระองค์เสมอครับ อีกประการหนึ่งครับ ที่เราได้เรียนรู้จากพระธรรมตอนนี้ก็คือ ท้ายที่สุดครับ ท้ายที่สุดพระเจ้า พระองค์ทรงมีชัยชนะ การพิพากษาพระองค์มาถึงเสมอครับพี่น้องครับแตรที่7เป็นการเปิดเผยน้ำพระทัยสูงสุดของพระเจ้า ที่บอกว่าอาณาจักรของโลกจะกลับกลายเป็นขององค์พระเจ้า ไหมฮะ อาณาจักรของโลกจะกลับกลายเป็นของพระเจ้า และวันนั้นแหละครับ เราทั้งหลาย ก็จะครอบครองร่วมกันกับพระองค์ ท่านที่รักครับ พระเจ้ามีน้ำพระทัยมั่นคงกับโลกนี้ฮะ พระเจ้ามีน้ำพระทัยมั่นคงกับโลกนี้ ครับ เมื่อถึงเวลานั้นพระเจ้าจะมาพร้อมกับการพิพากษา พระเจ้าจะทำลายพวกที่ทำลายแผ่นดินโลก ท่านที่รักครับ พระเจ้า พระองค์ไม่ได้ทิ้งโลกนี้ไปไหน เมื่อถึงเวลาพระองค์จะทรงรับบรรดาผู้เชื่อบรรดาธรรมิกชนครับ ไปที่ไหนครับ ไปที่เมืองบรมสุขเกษม และวันเวลาที่พระองค์ทรงกำหนดพระองค์จะเสด็จมาพร้อมกับบรรดาคนที่ล่วงหลับไปแล้ว นะพี่น้องลองไปอ่านในพระธรรม1เทสโลนิกานะครับ2เทสโลนิกาว่าวันที่พระองค์ทรงกลับมานั้นพระองค์ไม่ทรงเฉื่อยช้าในพระสัญญาพระองค์พระองค์กลับมาแน่ กลับมาพร้อมกับ บรรดาธรรมิกชนที่ล่วงหลับไปแล้ว และคนที่ยังอยู่บนแผ่นดินโลกนี้ จะถูกรับขึ้นไปในย่านฟ้าอากาศจะไปพบพระองค์ครับในอากาศและในพริบตาเดียวนั้นพระองค์จะทรงเปลี่ยนกายอันต่ำต้อยของเราเป็นกายที่เต็มไปด้วยสง่าราศีนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำ และพี่น้องครับและพระเจ้าไม่รับเราไปอยู่ในสวรรค์ ในโลกอื่นนะครับ แต่พระองค์ทรงทำให้โลกนี้พระองค์ทรงกอบกู้โลกนี้พระองค์กอบกู้อาณาจักรของโลก ทำให้คนบาป กลับกลายเป็นคนของพระองค์ ดังนั้นครับพี่น้องครับพระเจ้าจึงปรารถนาให้บรรดาผู้เชื่อมีส่วนในพันธกิจกอบกู้โลก ทั้งในด้านฝ่ายวิญญาณและในฝ่ายกายภาพ วันนี้ครับ พระเจ้าพระองค์ทรงกล่าวในพระวจนะพระเจ้า นะครับบอกกับพวกเราว่า เราทั้งหลายอยู่ในโลกแต่เราทั้งหลายไม่ได้เป็นของโลกครับ เราทั้งหลายรักโลก แต่ไม่ได้ทอดทิ้งโลก เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าที่ให้เรามีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อโลกนี้ต่อสังคมที่เราอยู่ นะพระเจ้าไม่ได้เรียก หรือสนใจคนแต่ในโบสถ์เท่านั้นนะครับ แต่ พระองค์ทรงสนใจ บทบาทของเราครับ ว่าเรามีส่วนร่วมทำให้สังคมดีขึ้นไหม เราเป็นเกลือและแสงสว่างไหม แน่นอนครับ ข่าวประเสริฐ ช่วย ให้คนได้เข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้าให้มาอยู่ในอาณาจักรพระเจ้าและร่วมมือกับพระองค์ครับในการทำให้โลกนี้น่าอยู่ทำให้สังคมน่าอยู่ สังคมในคริสตจักรคือสังคมในอุดมคติที่พระเจ้าปรารถนา ดังนั้นพี่น้องครับ วันเวลาสุดท้ายมาถึง พระเจ้าปรารถนาให้มนุษย์นั้น นะครับอยู่ด้วยกัน ทำไมครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดูแลซึ่งกันด้วยความรัก สังคมภายนอกที่ยังไม่กลับใจนั่นเป็นหน้าที่ของพระองค์ที่พระองค์จะมาพิพากษานะครับและการพิพากษาสุดท้าย เกิดขึ้น คนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าคนที่ยังกดขี่ข่มเหงดำเนินชีวิตอยู่ในความบาป เขาเหล่านั้นแหละครับ จะต้องเสียใจชั่วนิรันดร์ นั่นแหละครับ พระเจ้าพระองค์ทรงใช้พวกเรา ในการเผยพระวจนะในการสำแดงความรัก รวมถึง ให้บรรดาธรรมิกชน ตายเพราะความเชื่อ เพื่อนำโลกสู่การเปลี่ยนแปลงครับ หน้าที่ของเรา ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่อโอกาส ที่เราจะ ประกาศข่าวประเสริฐ โอกาสที่เราจะเป็นพยาน นำผู้คนมาถึงพระคุณความรักของพระเจ้า แม้ว่าเราจะถูกข่มเหงแม้ว่าเราจะทนทุกข์แม้ใครจะเกลียดชังเรา แต่ว่าสุดท้ายที่สุดครับ พระเจ้าเองครับ พระองค์ จะเป็นผู้ทำให้แผนการ กอบกู้โลกสำเร็จ หน้าที่ของเรา ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์เท่านั้นครับ ซื่อสัตย์ในสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำ พี่น้องครับวันสุดท้ายพระองค์จะทรงเปลี่ยนแปลงโลกนี้ ให้กลับกลายเป็นโลกที่น่าอยู่ เป็นโลกตามพระประสงค์ของพระองค์ พี่น้องครับพระเจ้าจะเปลี่ยนคนบาป ให้กลับใจใหม่ ด้วยข่าวประเสริฐ ถวายพระเกียรติพระเจ้า นะครับ นำคนเหล่านี้ถวายแด่พระเจ้าผู้ทรงสร้างและพระผู้ไถ่ของเราเมื่อนั้นครับ แตรที่7เป่าแล้ว โลกจะกลับกลายเป็นของพระองค์ชั่วนิรันดร์ ใช่แล้วครับพี่น้องที่รักครับ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ มารซาตาน มันไม่ยอมครับมันยังดื้อดึงครับ และพยายามก่อสงครามเกิดขึ้น พระเจ้าเสด็จมาแล้ว เรื่องราวมันยังไม่ happy ending เท่าไหร่ ยังมีสิ่งที่ต้องจัดการมารซาตานยังมีฤทธิ์อยู่ครับดังนั้นพระเจ้า จึงต้องจัดการ นะครับเพื่อโลกนี้จะมีความสงบสุขชั่วนิรันดร์ดังนั้นครับในวันพรุ่งนี้เราจะมาดูครับสงครามในสวรรค์สงครามในฝ่ายวิญญาณที่เกิดขึ้นพระเจ้าพระองค์จะทรงทำอย่างไรวันพรุ่งนี้เราติดตามด้วยกันครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ